สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ เป็นจั่งใดกันจ้าสบายดีกันบ่มื้อนี้โรสขอเว้าภาษาอีสานกลางเด้อจ้าก็สิฟังออกกันอยู่ดอกเนาะมันก็บ่ได้เพี้ยนไปหลายขนาดนั้นดอกเด้อจ้าโรสขอถามเมียฝรั่งแหน่ว่า พวกเจ้าอะเคยสั่งเสียกับสามีเจ้าบ่สามีของเจ้าเป็นคนต่างชาติแม่นบ่แล้วเจ้าอะเคยสั่งเสียหรือคุยอิหยังกับสามีเจ้าบ่หรือถามสามีเจ้าบ่ว่า ถ้าเกิดว่าเจ้าเป็นอิหยังไปในอนาคตข้างหน้า เจ้าสิให้ข้อยเฮ็ดศพเจ้าแบบใด เจ้าสิให้ข้อยเฮ็ดแบบใดแล้วถ้าเจ้าเสียอยู่ในอเมริกา หรือเสียอยู่ในไทยข้อยสิเอาอิหยังไปยื่น เจ้าเคยถามสามีของพวกเจ้าบ่ก่อนสิเข้าไปรับฟังจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โรสแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ คือมื้อนี้โรสต้องการที่จะมาแชร์ประสบการณ์ของโรสเอง เพราะว่าโรสได้คุยกับสามีของโรสเนาะ ได้ถามกันแล้วแหละ ได้สั่งเสียกันไว้แล้ว เพราะว่าสามีเพิ่นเห็นน้องสาวเพิ่นอายุ 44 ปีก็เสียชีวิตด้วยโควิด แล้วก็เพื่อนของเพิ่นอายุ 45 ปีก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง เพิ่นก็เลยว่าชีวิตมันบ่แน่บ่นอนบ่มีผู้ใดอยู่ครองโลกบ่มีผู้ใดอยู่อายุเป็นพันปีบ่มีผู้ใดแบบอยู่คงกระพันทุกคนหมดอายุขัยก็ต้องตาย หมดเวรหมดกรรมก็ต้องตาย เพิ่นก็เลยสั่งเสียโรสไว้ตรงนี้เนาะแล้วทีเนี้ยด้วยเหตุทั้งนี้ทั้งนั้น เมื่อ 3 วันที่แล้วโรสก็ได้เข้าไปเบิ่งคลิปของมาดามหลายๆคนที่เพิ่นประสบมาแล้วเพิ่นบ่ได้ถามสามีเพิ่นบ่ได้ถามฝรั่งเลยว่าถ้าเจ้าเสียชีวิตจะให้เอาศพไปเฮ็ดจั่งใดอิหยังจั่งใดจั่งซี้หั้นแหมเพิ่นบ่กล้าถาม เพราะเพิ่นว่าสามีเพิ่นเนี่ยเครียดให้จั่งซั้นจั่งซี้พอฝรั่งเสียชีวิตขึ้นมาแล้ว เขาก็ให้ภรรยาเก่าของเขาน่ะแหมเป็นคนดำเนินแบบพิธีทำศพจั่งซี้แหมแล้วผู้เมียใหม่เนี่ยบ่รู้เรื่องอิหยังเลย เพราะว่าสามีบ่ได้เปลี่ยนพินัยกรรมตรงเนี้ยเนาะรถก็เลยถามสามีของเจ้าของอีกนั่นแหละว่าเฒ่าไอ้เจ้าบอกว่าเจ้าเมื่อยติเจ้าบอกว่าไอ้ เจ้าเมื่อหลายติเจ้าว่าเจ้าสิน็อกตายยามใด ไอ้ข่อยถามเจ้าแหน่ได้บ่อย่าเครียดให้ข่อยเด้อแต่เจ้าก็สั่งเสียข่อยไว้แล้วแหละแต่ว่าข่อยอยากได้ความมั่นใจเพราะว่าเจ้าบ่เคยบอกข่อยว่า ให้ไปเอาเอกสารหม้องใดอิหยังจั่งใดเตรียมเอกสารจั่งใดเพราะว่าข่อยอยู่กับลูกสองคนแล้วข่อยก็บ่ได้ออกไปสู่โลกภายนอกเยอะแล้วข่อยก็บ่ได้รู้เรื่องเอกสารเยอะอย่าเข้าใจข่อยผิดเด้อถ้าว่าเกิดอุบัติเหตุหยังขึ้นมาถ้าเจ้าน็อกขึ้นมาแล้วเจ้าบ่ฟื้นเหมือนครั้งที่แล้ว ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็เลยมองหน้าเมีย เพิ่นก็ ยิ้มอะนะเพิ่นก็เลยบอกข่อยว่า ถ้าข่อยเสียชีวิตอยู่ในอเมริกา หมอสิเฮ็ดทุกอย่างเลย เจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยังเจ้าก็แค่ถือใบสมรส ไปหาหมอแล้วบอกหมอว่าฉันขอใบมรณะ ของสามีฉันด้วยนะ ไปยืนยันตัวเจ้าของว่าฉันคือภรรยา เราจะขอรับศพ เราหลังจากที่ฉันตายหนึ่งมื้อหมอ confirm แล้วว่าฉันตายเธอก็เตรียมเอาเอกสาร ไปให้หมอ ทะเบียนสมรสนั่นแหละเอาไปให้หมอบอกว่าฉันเป็นภรรยาของเขาฉันขอใบตายของเขานำ เพื่อที่จะได้ไปดำเนินเอกสาร ตรงนี้เดี๋ยว หมอเขาจะโทรไปหาประกันชีวิตเองเขาจะดำเนินให้หมดซุอย่างเลย บ่ต้อง ไปแจ้งอำเภอว่าฉันตายจั่งซี้แหมเธอบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย หน้าที่ของเธอก็คือว่า รอรับศพฉัน มื้อที่เอาศพฉันไปบ้านศพ เดี๋ยว คนที่เฮ็ดงานอยู่ในบ้านศพนั่นแหละเขาสิโทรหาเธอเขาสิโทรหาลูกสาวฉัน ให้ ไปประชุม ถ้าผู้ใดมาได้ก็มา แต่ต้องมีเธอ ต้องมี เมลินาต้องมีลูกสาวฉันในมื้อประชุม เพราะว่าประกันชีวิตเขาจะหักค่าทำศพออกจนหมด มันก็บ่เกินประมาณเพิ่นว่ามันก็บ่เกิน ประมาณเท่าใดพันกว่าเหรียญหรือว่าจั่งใดนี่แหละแต่ว่าของน้องสาวเพิ่นน่ะมันรวมเบ็ดเสร็จหมดเลยเนาะทั้งค่า transfer ทั้งค่าเครื่องบินน่ะ12,000แต่เพิ่นของเพิ่นบอกว่าของฉันน่ะบ่น่าสิหลายดอกเพิ่นว่าจั่งซี้ถ้าหักประกันหักค่ารักษาฉันค่ายา นอกระบบค่าหมอนอกระบบ แล้วก็ ค่าทำศพฉัน ประกันเพิ่นสิหักออกที่เหลือนั่น เธอก็ต้องเซ็นรับ ลูกฉันก็ต้องเซ็นรับ แล้วเธอก็ต้องเซ็นรับให้เมลินา เธอสามคนจะต้องอยู่ตรงนั้นเซ็นรับเอกสารบ่มีปัญหาอีหยังเพิ่นว่าจั่งซี้ถ้าฉันบ่ได้เฮ็ดงานถ้าฉันยังอยู่บริษัทเก่า บริษัทเก่าเขาก็จะให้เงินกองทุน ที่ฉันเคยได้ฝากไว้ กับที่ทำงาน มันก็สิมี3ส่วนด้วยกันเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ก็ได้เหมือนกับที่เธอได้ประกันเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่าบ่ต้องห่วงตรงนี้ดอกเพิ่นว่าจั่งซี้ ถ้าอยู่ในอเมริกาถ้าเกิดว่าฉันไปเสียชีวิตอยู่ในประเทศไทย เธอก็ต้องเอาใบ ตายของฉันอะจากหมอ แล้วก็ทะเบียนสมรสเฮา เอามา ยื่นที่ สถานทูตอเมริกาในประเทศไทยบอกเขาว่า นายผู้นี้ได้เสียชีวิตแล้วนะแล้วก็เอาใบตายของฉันน่ะให้เขาไปแล้วก็ใบสมรสเธอน่ะให้เขาไปเดี๋ยวหมอ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่สถานทูตน่ะนะเพิ่นสิโทร เข้ามาใน สหรัฐอเมริกาเอง แล้วเธอก็มารับเอาเงิน มารับเอาเงินไอ้เนี่ยแหมจากโซเชียลน่ะแหมค่าทำศพน่ะแหม200กว่าเหรียญเพิ่นว่าจั่งซี้ถ้าเกิดว่าฉันบ่ได้เฮ็ดประกันอยู่ในอเมริกาเธอก็สิบ่ได้ประกันนะเพิ่นว่าจั่งซี้ถ้าเกิดว่าฉันเฮ็ดประกันชีวิตอยู่ในประเทศไทยฉันบ่แน่ใจว่าประกันชีวิตอยู่ในประเทศไทยอะสิแพงสำหรับคนต่างชาติบ่ถ้าแพงมากไปฉันก็บ่ใช้นะเพิ่นว่าเนาะ รถก็เลยเข้าใจตรงนี้เนาะเราก็เลยบอกว่าโอเคฉันเข้าใจแล้วซั้นนะฉันเข้าใจแล้วขอบคุณหลายๆที่บอกฉันเธอบ่เครียดให้ฉันนะเธอบ่โกรธให้ฉันนะเพิ่นก็เลยบอกว่าเธออย่าลืมนะฉันสั่งอิหยังเธอไว้คือว่าถ้าเกิดว่าฉันตาย ถ้าเธอสามารถที่จะเอา ร่างฉันไปเผา อยู่เมรุอยู่วัดไทยได้ เธอก็บอก บ้านศพนะว่าจะเอาศพสามีเนี่ยไปเผาแล้วก็เอากระดูกของฉันน่ะไปลอยน้ำทะเล ฉันบ่ต้องการให้เธอเก็บกระดูกฉันไว้ฉันบ่ต้องการให้เธอเก็บรูปแผ่นใหญ่ๆของฉันไว้เพื่อลูกจะย้านเพิ่นว่าจั่งซี้ อิหยังนะเพิ่นบอกว่าฉันจะไปกับเธอทุกที่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะถ้าฉันยังบ่ไปเกิดแล้วก็คำ <laughs> เพิ่นก็บอกว่า ฉันบ่อยากให้เธอเก็บกระดูกฉันไว้เป็นภาระ ไปได้ก็ต้องหอบไปจั่งซี้แหม ลูกก็บ่อยากให้เก็บไว้ย้านลูกย้านไปได้ก็ต้องหอบไปเพิ่นว่าจั่งซี้มันเป็นภาระซื่อๆขอให้พวกเธอ ทำบุญเหมือนกับว่าเธอไปที่วัดอะเธอทำบุญให้คนตายเธอทำบุญให้ญาติพี่น้องของเธอที่ล่วงลับไปแล้วญาติพี่น้องของฉันที่ล่วงลับไปแล้วฉันก็อยากให้เธอทำให้ฉันแบบนั้นเพิ่นว่าจั่งซี้ฉันก็ได้รับฉันมั่นใจว่าฉันจะได้รับ แล้วทีเนี่ย ฉันบ่อยากให้เธอเก็บกระดูกไว้ บ่อยากให้เธอเก็บรูปไว้ เป็นภาระซื่อๆเพิ่นว่าจั่งซี้แหม รถก็เข้าใจเด้อ เข้าใจที่เพิ่นบอก แล้วก็รถก็สั่งเสียเพิ่นไว้เพิ่นเลยบอกว่า ถ้าเกิดว่าฉันเป็นหยังไปเด้อ ฉันนอนหลับบ่ตื่น หรือว่า เลือดของฉันน่ะมันน้อย อุบัติเหตุหยังขึ้นมาจั่งซี้ ให้ เอาศพฉันน่ะ เอาร่างฉันน่ะ ไปเผาได้เลยเด้อ ติดต่อกับวัดไทย เดี๋ยววัดไทยอ่ะ เขาจะบอกเธอเองว่าศพ เอาไปเผาอยู่เมรุใด มันมีหม้องเผาอยู่ ก็เลยว่าจั่ง ก็เลยบอกเลา แล้วก็เอากระดูกฉันน่ะ ไปลอยน้ำทะเลให้หมด บ่ต้องเก็บไว้ เดี๋ยวสิเป็นภาระของเธอ รูปก็บ่ต้องเก็บไว้เด้อ บ่ต้องเฮ็ดรูปใหญ่ดอก ก็เลยว่าบ่ต้องเก็บไว้ เดี๋ยวสิเป็นภาระของเธอ ถ้าเกิดว่าเธออยากมีผู้ใหม่จั่งซี้ เดี๋ยวเขาสิย้านฉัน <laughs> เลาก็ขำว่าซั้น พวกเจ้าอะ เคยสั่งเสียกันบ่ พอถึงเวลา บ่มีผู้ใดรู้เนาะว่าชีวิตเจ้าของเนี่ย สิอยู่ได้แค่ใดนะคะ บ่มีผู้ใดอยู่ครองโลกได้ขนาดนั้นนะ พอเราเห็นน่ะ ชีวิตของน้องสาวเขา เพื่อนเขาเนาะ น้องสาว 44 ปี เพื่อนเขา 45 ปี เสียชีวิตแบบ ด้วยโรคแบบกะทันหันจั่งซี้ พวกเราก็เริ่มมีความคิดแล้วว่าสิแบบใด แล้วทีเนี้ยเราก็บอกว่าแล้วชุดล่ะ ชุดเนี่ยให้ใส่แบบใด เพิ่นก็บอกว่าฉันมีชุดเยอะแยะ เธอจะใส่ชุดใดให้ฉันก็ได้ ที่เธอคิดว่ามันเหมาะสมที่สุด เพิ่นว่า <laughs> เราก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นน่ะ เดี๋ยวฉันจะซื้อชุดไว้เด้อ ถ้าฉันเป็นหยังไปจั่งซี้ ฉันจะบอกลูกไว้ แล้วฉันก็สิบอกเธอไว้ว่า ใส่ชุดนี้ให้ฉันนะ เพิ่นก็เลยแบบ เพิ่นก็ยิ้มเดะ เพิ่นบ่เครียดให้ เพราะว่า ครั้งล่าสุดอะที่เพิ่นน็อกเข้าโรงบาลแม่นบ่ หมอเนี่ยบอกว่า เพิ่นเป็นหัวใจล้มเหลว แล้วทีเนี้ยปั๊ม ทัน เพราะว่าเพิ่นไปถึงโรงบาลเพิ่นหมดลมหายใจเลยจั่งซี้แหม พวกพยาบาลก็เลยหามเพิ่นขึ้นเตียงแล้วก็ปั๊มเลยจั่งซี้แหม เพิ่นก็เลยฟื้นขึ้นมาตั้ง3 ชั่วโมงพู้นใดกว่าเพิ่นจะฟื้นขึ้นมาเนาะ รถก็ บ่คิดเนาะว่าเพิ่นสิเป็นหัวใจล้มเหลว เพิ่นบอกว่าถ้า บ่ถึงมือหมอมื้อนั้นน่ะ ฉันก็คงตายไปแล้ว ฉันบ่เครียด เพิ่นว่าจั่งซี้ <laughs> ฉันบ่เครียด ฉันรู้ว่า ฉันเป็นเบาหวาน แล้วฉันสิน็อกมายามใดก็บ่รู้ เพิ่นว่าก็มีแต่เธอ กับลูกที่อยู่นำฉัน พอถึงมื้อนั้นเธอบ่ต้องห่วงดอก เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าฉัน ตายอยู่ในอเมริกา เดี๋ยวหมอสิจัดการให้ซุอย่างเพิ่นว่าจั่งซี้บ่ต้องห่วง ถ้าฉันบ่ได้ทำงานหม้องเก่าแล้ว ถ้าฉันทำงานหม้องใหม่ เดี๋ยวฉันจะให้เอกสารเธอไว้ ไอ้งานหม้องเก่าอะ เธอก็มีเอกสารของฉันอยู่แล้ว เธอเก็บไว้อยู่มื้อนั้นน่ะเพิ่นว่ามื้อที่เรายื่นบัตรเขียว10ปีน่ะ ฉันให้เธอเก็บไว้ เธอเก็บไว้อยู่ เพิ่นว่าถ้าเกิดว่าฉันเป็นหยังไปเด้อ เธอต้องเสียภาษีเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วเธอก็ต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะไปขอค่ารับเลี้ยงลูกได้แหมเขาสิให้เป็นรายเดือนเพิ่นว่าจั่งซี้เพราะว่าฉันบ่ได้เฮ็ดงานแล้ว ถ้าสมมุติว่าถ้าฉันเสียไปแล้วเธอได้มีงานเฮ็ด เธอก็บ่ต้องไปขอเด้อ เพราะว่าเงินมันน่าสิพอใช้เพิ่นว่า ถ้าเกิดว่าฉันเป็นหยังไปแล้วเธอยังบ่ได้เฮ็ดงาน ให้เธอกรอกเอกสารแล้วให้เธอเดินเข้าไปในโซเชียลน่ะแหมออฟฟิศโซเชียลน่ะ ไปขอค่าเลี้ยงลูก เขาจะจ่ายให้เธอทุกเดือน แล้วเขาสิเบิ่งฐานเงินเดือนของฉันว่า เงินเดือนอันใดที่ฉันได้สูงที่สุด เงินเดือนอันใดที่ฉันได้สูงที่สุด เขาจะเอามาบวกลบคูณหารแล้วเอาค่าเลี้ยงลูกน่ะให้เธอ เพื่อที่เธอจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาหรือว่าจะกลับไปอยู่ไทย แต่จะกลับไปอยู่ไทยเธอก็ต้องเบิ่งแหน่เด้อว่าลูกอะเป็นพลเมืองอเมริกันจะไปอยู่ไทยบ่ได้นาน แต่ก็ต้องพาลูกกลับขึ้นมา แล้วเธอก็ต้องเสียภาษีนำเด้อทุกปี ถ้าเธอบ่เสียภาษีทุกปี ถ้ายามใดเธอเกษียณ เธอสิบ่ได้เงินเกษียณใดเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเธอสิบ่ได้เงินเกษียณใดเพราะว่าเธอบ่เสียภาษีทุกปี เขาสิบ่ให้ เธอก็ต้องเสียภาษีทุกปี ถ้าเธอบ่ได้เฮ็ดงานน่ะ ฉันคิดว่าบ่ได้เสียภาษีเยอะดอก แต่ว่าเธอก็ต้องรายงานตัวเธอทุกปีนะแหมเสียภาษีตรงนี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมใส่ชื่อลูกนำเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ <laughs> เพิ่นก็สั่งไว้เนาะ เพิ่นเวลาเพิ่นเฮ็ดเสียภาษีกรอกเสียภาษีเนี่ยเพิ่นสิเอิ้นรถไปยืนอยู่ข้างๆเพิ่น เพิ่นสิบอกว่ากดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าไปจ้างทนายน่ะแพง ถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดเองจั่งซี้เรารู้ว่ามันอยู่หม้องใดจั่งซี้เธอจำได้ไวเพิ่นว่าจั่งซี้ ฉันมั่นใจว่าเธอสิจำได้เนาะ เราก็บอกว่าเธออย่ามั่นใจฉันหลายเด้อเนี่ย ฉันเป็นอัลไซเมอร์ตั่วหลงๆลืมๆ <laughs> พวกรถก็เลยแบบได้คุยกันแบบเปิดใจเด้อจ้ะ แต่ฝรั่งบางคนน่ะ คู่บางคู่อะ เพิ่นบ่ค่อยเปิดใจเท่าใดเด้อจ้ะ เพิ่นย้านแบบเราละลาบละล้วงไอ้สิ่งสมบัติเพิ่นจั่งซี้แหม เพิ่นย้านเราแบบสิเอานู่นเอานี่เพิ่น ย้านแบบมาแช่งให้กูตายแล้วมึงก็สิได้ไปมีผู้ใหม่อิหยังประมาณเนี้ย จั่งใดก็ค่อยค่อยคุยกันเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าคู่ของรถเนี่ย พวกรถเห็นแบบ สิ่งที่แบบว่ามันเกิดกับพวกโรสเนาะ ปาฏิหาริย์ก็มีบ่ปาฏิหาริย์ก็มีเด้อจ้ะแล้วพวกโรสก็ถึงแบบ ต้องมาคุยกันในส่วนตรงนี้เด้อจ้ะ เพราะฉะนั้นนะคะคู่ผู้ใดเด้อจ้ะที่ได้วัยเกษียณน่ะคุยกันแหน่เด้อจ้ะบางทีแบบ เผื่อพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้แบบว่าเปลี่ยนพินัยกรรมน่ะแหม พินัยกรรมยังเป็นของคู่สมรสคือคนเก่าจั่งซี้แหมเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนเพิ่นขี้คร้านไปเปลี่ยนจั่งซี้เพิ่นให้ทนายเฮ็ดให้เพิ่นก็ขี้คร้านไปเปลี่ยนจั่งซี้แหมแล้วเพิ่นก็คิดว่ามันยุ่งยากเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนจั่งซี้แหมพอมื้อเพิ่นสิไปเพิ่นก็บ่ได้เปลี่ยนตำจั่งซี้แหมเพิ่นบ่รู้ว่ายามใดเพิ่นสิไปเนาะ ก็ตัวนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์แหน่เด้อจ้ะ นะมันเกิดขึ้นหลายคนเด้อจ้ะบ่ได้เกิดขึ้นแค่ผู้เดียวนะ เพราะว่าพินัยกรรมอะ มันสามารถเปลี่ยนได้ทุกเวลาเด้อจ้ะนะ อย่างเช่นแบบ สามีโรสจั่งซี้ เพิ่นไปเปลี่ยน คนรับเงินจั่งซี้แหมเปลี่ยนคนรับเงินจากประกันชีวิตจั่งซี้แหมเปลี่ยน แต่ก่อนน่ะ เพิ่นให้ลูกสาวเพิ่นแม่นบ่พอโรสแต่งงานปุ๊บเพิ่นก็เอาลูกสาวเพิ่นออกจั่งซี้แหมแล้วก็มาให้โรสผู้เดียวจั่งซี้พอโรสรู้ว่าเพิ่นให้โรสผู้เดียว 100% จั่งซี้โอ๊ยโรสก็ตกใจแล้วตอนนั้นโรสบ่มีลูกกับเพิ่นเนาะโรสก็เลยบอกว่า ฉันบ่อยากขึ้นศาลกับลูกเธอเด้อฉันบ่อยากให้ลูกเธอมาฟ้องฉันว่า ฉันเนี่ย เอาค่าพินัยกรรมหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ที่เป็นเงินอะ จากประกันชีวิตอะมาผู้เดียว ฉันบ่อยากได้แบบนั้น ฉันบ่อยากไปเสียเงินให้กับทนายความ ฉันบ่อยากไปเสียเงินให้กับศาลแล้วพวกฉันสิได้เหลือมาส่ำใดถ้าเกิดว่าฉันชนะฉันจะได้เหลือมาส่ำใดเพราะฉะนั้น ไปเปลี่ยน ให้เป็นชื่อของลูกสาวเธอนำ พอหลังจากนั้นรู้บ่ น้องสาวเขาตาย นั่นแหละ โรสก็เลยบอกเลาว่าเจ้าเปลี่ยนไอ้ ประกันชีวิตยังเพิ่นบอกว่ายังเดี๋ยวกลับไปค่อยเปลี่ยนเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยกลับมาเปลี่ยนเพิ่นก็เลยเอาใบ กระดาษ A4 นะที่เพิ่นเปลี่ยนใบประกันชีวิตน่ะเอามาให้เมียเบิ่งว่าฉันเปลี่ยนแล้วเด้อตอนที่ว่ายื่นบัตรเขียว10ปีฉันเปลี่ยนแล้วเธอโอเคบ่เธอ happy บ่ ก็จะมีชื่อโรสมีชื่อลูกสาวเพิ่นชื่อลูกสาวโรสจั่งซี้แหมก็3คนเด้อจ้ะโรสก็เลยบอกว่าโอเคฉันโอเคนะฉันก็หวังว่าลูกเธอสิโอเคเพิ่นบอกว่าเขาบ่สมควรที่จะได้ด้วยซ้ำเพิ่นว่าจั่งซี้ เขาได้ส่ำเนี่ย ก็ดีแค่ไหนแล้วเพิ่นว่าเนาะตามจริงอะ เธอกับเมลีนาต้องได้คนละ50-50นะ ลูกสาวฉันบ่มีสิทธิ์ได้เพิ่นว่าจั่งซี้โรสก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังดอกก็ให้เขาไปจั่งใดเขาก็คือสายเลือดของเธอและอีกอย่างหนึ่งฉันบ่อยากให้เขามาฟ้องฉันเข้าใจบ่พอขึ้นศาลแล้ว มันสิบ่ได้เงินหลาย <laughs> โรสก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยบอกว่าฮะเธอ happy แล้วเนาะก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็ถามโรสเนาะว่าเธอ happy แล้วเนาะแล้วก็บอกว่า happy แล้ว happy ก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยบอกว่า รถเนี่ย ซื้อคันใหญ่เนี่ยมันเป็นของเธอนะ เธออย่าไปแบ่งให้ลูกฉันนะอย่าไปขายนะถ้าเธอสิขาย เธอก็ขายในนามของเธอเงินเข้าบัญชีของเธอเข้าใจบ่ฉันบ่ให้ลูกฉันนะรถทั้งรถทั้งบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้รถก็เลย ไอ้ บอกว่าเธอแน่ใจนะก็ถามเพิ่นฉันแน่ใจฉันให้แค่ประกันก็พอแล้ว เขาควรจะได้ไอ้ส่ำนั้นไอ้ตามจริงเขาบ่ควรสิได้ด้วยซ้ำเพิ่นว่าจั่งซี้ไอ้แล้วเธอก็บ่ต้องถามฉันอีกนะ เราก็เลยบ่ได้ถามเลาอีกเนาะเพราะว่ามาอีก3มื้อ3มื้อที่ผ่านมาที่รถถามเลาเลาก็เลยบอกโรสนะว่าสิเฮ็ดจั่งใดอิหยังจั่งไสจั่งซี้นะ โรสก็เลยถามว่าถ้าเกิดว่าเจ้าเสียชีวิตในประเทศไทยเนี่ย ข้อยแจ้งทางสถานทูตแล้ว เจ้าสิให้เอาศพมาเฮ็ดอยู่ในอเมริกาบ่หรือว่าให้เฮ็ดอยู่ไทยเลยเพิ่นก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าลูกสาวบ่สามารถลงมาได้พี่น้องฉันบ่สามารถลงมาได้ เฮ็ดมื้อเดียวเผาเลยบ่ต้องรอเสียเวลา เพิ่นก็บอกจั่งซี้เนาะ ถ้าเขามาได้เขาก็คงสิมาแล้วถ้าเขามาบ่ได้บ่ต้องรอเสียเวลาเขาเสียเวลาเขาเสียเวลาเราเผาเลยแล้วก็เอากระดูกไปลอยให้หมด ฉันคิดว่าเขาก็อยากได้แค่เงินฉันนั่นแหละเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้บ่มีผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานศพให้ฉันดอกขนาดฉันอยู่เนี่ยยังบ่มีผู้ใดโทรมาหาฉันเลย <laughs> ก็มีแต่เธอกับลูกที่ วนเวียนวนเวียนอยู่กับฉันอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ รถก็เลย ได้คำสั่งเสียจากเพิ่นไว้เด้อจ้ะก็เลยบอกโอเคโอเค เพิ่นก็เลยบอกว่าอย่าลืมเสียภาษีเด้อถ้าฉันเป็นหยังไปเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็อยากให้เมียแบบ ได้เงิน เกษียณน่ะแหม ที่ว่าเลาได้จ่ายไปก่อนหน้านี้อะนะเลาก็อยากให้เมียได้ในส่วนของเลาที่จ่ายไปจั่งซี้แหมแล้วรถได้จ่ายไปจั่งซี้เนาะเราก็บ่รู้ว่า มันสิได้หลายบ่เนาะ บ่รู้ว่าเจ้าของอะสิอายุถึง60 65บ่นะเพราะว่าเกษียณรุ่นเนี่ย63 ปีเด้อจ้ะ แล้วก็ 63 ปี early 65 ปีเด้อจ้ะเกษียณแบบเต็มตัวเนาะ โรสก็บ่รู้ว่าโรสจะอายุถึงส่ำนั้นหรือเปล่า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสแหน่เด้อจ้ะมื้อนี้โรสก็มาถามพี่ๆมาดามสุผู้สุคนเด้อจ้ะที่อยู่ต่างแดนหรืออยู่ในประเทศไทยเนาะ จั่งใดก็ค่อยๆคุยกันเด้อจ้าโรสเป็นกำลังใจให้เนาะขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์เด้อจ้าที่มา รับชมคลิปโรสเด้อจ้าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเด้อจ้าบ๊ายบาย